รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ทีมต่อไปนะคะเป็นทีมสุดท้ายแล้วค่ะ เราจะได้มาเห็นถึงความสามารถของน้องๆกันนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับโรงเรียนบ้านสีมุม ธวัชชัยราชอนุสรณ์จังหวัดนครราชสีมา
คนฟังเอ๋ย ไผว่าเมืองอีสานแหลงเศร้าเด้ออย่าฝ่าว่า พี่น้องชาวนาสูบน้ำเต็มตะกร้ามันสิแรงได้จังใด ไผว่าเมืองอีสานเศร้าอยากจูงมือเจ้ามาเบิง พี่เขาหลามสิผ้าเสิงมันสิเศร้าได้จังใดคนฟังเอ๋ย
ลีลามักแฮมักแท้หมอลำบ่เคยขลำดอกอายหำน้อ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 ยหำใหญ่มีงานบ้านใดแม่ไก่ไก่ผมแก่งเร็วไวเปล่าไปสลอนสลอน เพราะแอลมีไว้ถ้าเดาเดาหัวเขามีไว้ถ้ายอย่อสองแขนรำปอยกยอมาออกเบิดทุกท่าลีลาประสาชาวไห้เป็นสไตล์ผู้สาวชาวนา มันขาดบ่ได้ไอ้จ้านั่นคือท่า ตีลังกาตีลังกาตีลังกาฟาดบึบบึบตีลังกาตีลังกาตีลังกาฟาดบึบบึบที่สองตอนมันติงยุบยุบเสียงกระเทืองต่ำใจตึบตึบสองขาตืบยำดินมึบมึบลวดลายลีลาขาสีฟ้าเกเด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 ปีนเขาอยู่บึบบึบบึบเอาบึบเอาบึบเอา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 บึบ ตีลังกาตีลังกาตีลังกาฟาปินบึบบึบตีลังกาตีลังกาตีลังกาฟาปินบึบบึบที่สองตอนมันติงยุบยุบเสียงกระเทืองต่ำใจตึบตึบสองขาตืบยำดินมึบมึบลวดลายลีลาขาสีฟ้าเกเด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 ปีนเขาอยู่บึบบึบบึบเอาบึบเอาบึบเอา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 บึบ เพราะแอลมีไว้ท่าเดาเดาหัวคอมีไว้ท่าย่อย่อสองแขนรำปอยกยอมาออกเบิดทุกท่าลีลาประสาเจ้าให้เป็นสไตล์ผู้สาวชาวนา มันขาดบ่ได้ไอ้จ้านั่นคือท่า ตีลังกาตีลังกาตีลังกาฟาดบึบบึบตีลังกาตีลังกาตีลังกาฟาดบึบบึบที่สองตอนมันติงยุบยุบเสียงกระเทืองต่ำใจตึบตึบสองขาตืบยำดินมึบมึบลวดลายลีลาขาสีฟ้าเกเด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 ปีนเขาอยู่บึบบึบบึบเอาบึบเอาบึบเอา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 บึบ ตีลังกาตีลังกาตีลังกาฟาปินบึบบึบตีลังกาตีลังกาตีลังกาฟาปินบึบบึบที่สองตอนมันติงยุบยุบเสียงกระเทืองต่ำใจตึบตึบสองขาตืบยำดินมึบมึบลวดลายลีลาขาสีฟ้าเกเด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 ปีน
เออ ว่าเหมียวเหมียวมาแล้ว แมวที่ร้องรับประกาศ จะเล่าถึงแมวโคราชสีสวัสดสีดอกเหลาอันว่าแมวมงคลไม่มีเกินสีสวัสดแมวอุดมด้วยโชคลาภและสิริมงคล เป็นมงคลสีขนกระเทาเงินป่านเงินแมวมาเลดสีเทาเทามันคลายเมฆอันเป็นที่มาของน้ำฝน น้ำฝนมาหมายถึงความสมบูรณ์ของพืชพันธุ์นาไรศีรษะก็เหมือนหัวใจป่านความรักที่สุขงอมรักสุขงอมละงามจริงละคนเจ้าละตาก็เขียวเหลืองอำพันเหมือนสีข้าวในนานั้นที่กำลังที่เติบโต เติบโตอันว่านิสัยกรักเจ้าของทั้งฉลาดและช่างประจบทั้งมีเสน่ห์ทั้งนำโชคกันนี่ละแมวมงคล ที่สวัสดิ์ ชัยยาชัย
โอ้โห
โอ้เสียงดังฟังชัดเลยฮะ นี่คือ
นี่
น้องๆรุ่นอายุไม่เกิน18 ปีจากโรงเรียนบ้านสีมุมธวัชชัยราชอนุสรณ์จังหวัดนครราชสีมา
โอ้โห ราชสีมาแท้ๆ